สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆ แดดส่องหน้า ปิดหน้า <laughs> แดดแรงจ้ะ พริกจอยก็ นี่ ไม่แดง ไม่แดงเลยทุกคน ไม่แดง โอ้ย ทำยังไงเนี่ย มันไม่แดงเลย มะเขือจอยก็กลับบ้านเก่า กลับละ กลับไปบ้านเก่ากันหมดละ ปีหน้าค่อยปลูกจ้ะ อากาศมันเย็นลง เย็นลง เย็นลงทุกวันนะทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเข้าฤดูหนาวแล้วจ้ะนะ มันเข้าฤดูหนาว ใบไม้ร่วงละ เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนจ้ะนะ วันนี้ก็ประมาณวันที่ 15 ประมาณอะไรก็วันที่ 15 อะไรเพื่อนๆเอ้ยเนาะ บอกอะไรก็สับสนอลเวง จอยจะพาทุกคนมาเก็บพริกจ้ะนี่ เขียวก็เก็บไปเลยเพื่อนๆนะ จอยไม่รอละ รู้สึกว่าถ้ารอมันก็ไม่แดง เพราะมันไม่มีแดดจ้ะนะ วันเนี้ยแดดดี แต่ทุกวันก็คือฝนตก ฝนตกไม่พอเพื่อนๆ เขาเรียกอะไรนะ หนาว แตงก็เริ่มเหี่ยวอยู่นี่ จอยจะเอาไปอยู่นี่ เขาเรียกอะไรนะ น้ำแข็งมันไอ้นี่ น้ำแข็งมันลงอะจ้ะนะ แต่ว่าไอ้จอยก็เบื่อตรงที่ว่ามันมีหนามเนี่ย เนี่ย แตงกวา โอ้ย จักพันธุ์อะไร มันคือมีหนาม ปลูกทุกปีก็ไม่เห็นมันจะมีได้ละ มีปีนี้แหละทุกคน หนาม เนี่ย อ่ะ นู่นอีก เดี๋ยวจอยเก็บก่อนเพื่อนๆ นี่ แตงจ้ะแตง นี่พริก เก็บไปเลยอะเพื่อนๆเอ้ย ดอกก็ออกเยอะอยู่เด้ พูดถึงเนี่ย นี่ เก็บไปเลยจ้ะ เพราะว่ามันหนาวแล้วอะ อากาศมันเย็นลงทุกวันนะจ๊ะ มันก็ต้องเก็บอะเนาะ พูดถึงนะ เพราะจอยไม่อยากจะมาสวนละ ช่วงนี้ อ่อนๆก็มีเด้อเพื่อนๆ ไปนะ นั่น เห็นไหมทุกคน เก็บพริก เก็บพริก ดังเปาะเปาะอยู่นี่แหละ นี่ นี่ กำหนึ่งนี่ เก็บไปเถอะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็ตัวทากมากินอยู่ดีอะทุกคน นี่ เอาไว้ก็ตัวทากจะกินจ้ะ ลมก็เริ่มแรงทุกวัน ไม่ได้มาสวนหลายวันมาก จอยก็ไม่ได้มาสวนหลายวัน มาก็ไม่ได้มาทำอะไรไงทุกคน เรารู้อยู่ว่าพริกมันไม่แดงอะ่ะ ก็เลยไม่มา ถ้ามีมะเขือนี่จอยก็มาบ่อยอยู่ มะเขืออย่างอื่นน่ะนะ อันนี้มันเหลือแต่พริกนี่เลยไม่ค่อยได้มา นี่ ลูกอ่อนๆก็เก็บเอาไว้ก่อน จอย มันอ่อนก็อ่อนคักเด้เพื่อนๆนะ มันอ่อนนี่มันอ่อนมากเลยแหละ ไม่ใช่อ่อนแบบธรรมดา นี่ อ่อนแบบว่าพริกกำลังแบบยังไม่แก่ เม็ดยังไม่แก่นะ พูดถึงอะ นี่ บางคนก็บอกว่าเขียวก็อร่อย มันก็แล้วแต่คนชอบอะจ้ะเนาะ อย่างที่จอยบอกนั่นแหละเพื่อนๆ จอยนี่ชอบแบบเม็ดสีแดง ชอบเอามานำมาทำอาหารเม็ดสีแดง ไอ้เม็ดสีเขียวจอยก็รู้อยู่จ้ะว่ามันทำได้หลายอย่าง แต่ว่าคือความชอบอะทุกคน ความชอบของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปเนาะ บางคนก็บอกว่าชอบสีเขียวมากกว่า กินอร่อยกว่าจ้ะ แต่จอยชอบสีแดงไง ความชอบของจอยอะ ความชอบของแต่ละคนมันไม่คือกัน นั่นแหละ อย่างที่บอกไปนั่นแหละจ้า ชอบแบบไหนก็กินไปอย่างนั้น บางท่านบอกให้จอยเด็ดใบออกสิคะน้องจอยจะได้แดง มันไม่เกี่ยวกับใบจ้ะ มันเกี่ยวกับสภาพอากาศ เราไม่ต้องเด็ดใบมันก็ร่วงคือเก่า หน้าหนาวมามันก็ร่วงเหลือแต่ก้านนั่นแหละจ้ะนะ เราไม่จะต้องจำเป็นที่ต้องไปเด็ดอะไรมันมากมาย อุ้ย โทษทีเพื่อนๆ นู่นนะ นั่นแหละ พูดไปอธิบายไปจ้ะ เพราะว่าแดดมันไม่ค่อยมีแล้ว อากาศมันไม่ได้อุ่นละ มันก็เลยทำให้พริกจอยเป็นประมาณนี้แหละทุกคน มันก็ยังพอมีอยู่นะ นู่น ตรงนู้นมันยังอ่อนอยู่ไง นี่ เดี๋ยว นี่อีก เดี๋ยวทุกคน แฟนจอยเขาก็กินนะพริกเนี่ย เขาก็กินอยู่จ้ะ แต่ว่าเขาก็กินอย่างละเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ย เอามาหั่นโรยหน้าพิซซ่าอย่างเงี้ยจ้ะ ตอนอบพิซซ่านะ พูดถึงอะ เขาไม่ได้แบบมานั่งตั้งตากินเหมือนจอยเด้ จอยนี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ว่าจะกินพริกขนาดนั้นทุกคนนะ เพราะว่าไอ้อย่างที่บอกแล้วแหละ กรดไหลย้อน ระบบอะ ไอ้อาหารของเรามันก็ทำให้เรากินแบบว่ากินเผ็ดน้อยลงอะจ้ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน นู่น อีกต้นหนึ่งจ้ะนะ จอยก็เก็บไปเลย เก็บไว้มันก็ไม่โตแล้ว ไม่แดงอะนะเพื่อนๆ ถ้าอยู่บ้านเรานี่เก็บ โอ้ย ได้ทั้งปีแหละจ้ะ ถ้าดูแลดีๆ เนาะ สมัยก่อนพ่อแม่ปลูกนี่ต้นหนึ่งนี่ได้กินทั้งปี จนมันไม่อยากจะออกลูกให้กินนะบางที กินบ่อยเกิน นี่นะ ร่วงมาทางไหนก็ไม่รู้ นี่จ้ะ บางท่านถามว่า เอ้า ถ้าไม่รดน้ำเขา จอยไม่ได้มารดน้ำเขานานนะทุกคนนะ จอยบอกไว้ให้ นี่ น้ำมันไอ้นี่เองเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ น้ำมันไหลลงมาจากนี่ บานผักอุโมงค์จอยเนี่ยเป็นรูโบ๋อยู่เนี่ยจ้ะ มันกินตัว พลาสติกมันกินตัวเอง มันก็เลยแบบถ้าทำให้รั่วจ้ะ พอรั่วปุ๊บ น้ำก็นี่แหละ ผักก็ไม่ต้องรดจ้ะ อ่ะ นี่ ใส่ไป อย่างเงี้ยดู ไม่โต ทุกปีได้เอาไปผัดละ ไม่ได้โตขนาดนั้นทุกคน มันยังอ่อนอยู่เนี่ย เก็บเอาไปแช่ช่องแข็งเอาไว้จ้ะ หยวกพริกหนุ่มนั่นแหละเพื่อนๆ เก็บไว้หน่อย อ่ะ ร่วง นี่จ้ะ ได้ไม่เยอะหรอกทุกคน เดี๋ยวดูมะเขือสิ มะเขือก็ โอ้ย ใบกำลังขึ้นรา ใบกำลังขึ้นรา กำลังแบบ กำลังตายอะจ้ะ ก็ปล่อยเขาใส่ในกระถางนี้แหละ แล้วค่อยถอนตอนที่ว่าต้นเขาเหี่ยว นี่ประมาณนี้จ้ะทุกคน กินชุ่ยฉ่ายนี่จะงามเอางามเอาอยู่ ไปเก็บอีกหย่อมนึงเพื่อนๆ พาไปเก็บอีกหย่อมนึงนี่ได้ แต่ประมาณนี้ มีอีกหย่อมนึง ไป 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 ออกไปกัน อุ้ย ลม ลมก็แรงแรง คลิปนี้ก็คลิปในสวนนี่แหละเพื่อนๆ เอ้ย ไม่ได้ไปถ่ายตรงไหน ถ่ายแต่ในสวนเก็บผักเนี่ย ได้แล้วคลิปหนึ่งเนี่ย น้ำก็ท่วมสวนเหลือเกิน ไปเก็บพริกตรงนี้กัน อันนี้ไม่เหลือหรอก มะเขือ มะเขือดึงออกก่อน เกะกะตรงเก็บพริก นี่จอยก็จะเก็บไปเลยจ้ะ พริกกลุ่มนี้ นี่กลุ่มนี้ มาดึงอันนี้ออกก่อน มะเขือเนี่ยมันแบบ ไม่ได้กินแล้วจ้ะนะ เก็บพริกดีกว่า นี่พริก พริกอันนี้น้องใหม่ให้มาจ้ะนะ น้องใหม่ แม่บ้านสวนผักอิงแลนด์ อิงแลนด์นะจ๊ะ ให้มา น้องก็ให้มา จอยก็ปลูกไว้ในนี้ ได้ยินเสียงเปิ้ง นี่คือลมเด้อจ้ะเด้อทุกคน ลม เห็นบอกว่าพายุเข้า พายุเข้า เพื่อนๆ เอ้ย พายุอะไรจะหลายลูกเหลือเกิน ปีหนึ่งเนี่ย เบื่อ เอาหนามอันนี้ก็แทงอีก มะเขือเนี่ย เอากระชากต้นเลยจ้ะ นี่ เก็บ นี่ นี่จ้ะ กระชากต้นเก็บเนี่ย ไป จอยเป็นคนที่ไม่ชอบตำไอ้พริกแกงเขียวหวานเองอะเพื่อนๆ นึกภาพออกไหม ซื้อมากระปุกหนึ่งก็กินได้เป็นปี ขี้เกียจตำ เปลืองข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องเทศอย่างอื่น ซื้อมาก็ไอ้นี่ กระปุกเดียวคุ้ม จะมาตำเองเนี่ยต้องไปซื้อข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชงกระชายอีกเพื่อนๆ มันแพงไง เออ ถ้ามานั่งตำเองอะ ซื้อเขากินอะ คุ้มละ ถ้าเราจะมาแกง ปีหนึ่งสองรอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ตำเองทำไมอะ ต้องไปซื้อ ไปหาเรื่องซื้อข่าตะไคร้ดิ ตะไคร้ บางคนถามว่าปลูกขึ้นไหม ก็ปลูกขึ้นจ้า ปลูกขึ้นอยู่ที่อังกฤษ แต่ว่าพอหน้าหนาวมาเขาก็จะตายอะจ้ะนะ หน้าหนาวมาก็ตาย พวกข่านี่ก็เห็นคนไทยเขาก็ปลูกเยอะจ้ะ ก็จะมีพี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนที่ว่าปลูกผักไทยขายอะจ้ะนะ เขาก็ปลูกทั้งชะอมนู่น กระทงกระถินเขามีหมดแหละเพื่อนๆ ที่อังกฤษอะเขาปลูกอะ แต่ว่าจอยไม่กิน จอยก็ไม่ปลูกไง อันไหนจอยไม่กินจอยก็ไม่ปลูก จอยจะปลูกแต่อันที่ว่าจอยกินน่ะจ้ะทุกคนนะ ไม่ผิดหรอก เราปลูกอันที่เรากินน่ะ เราจะปลูกทำไมล่ะ อันที่เราไม่กิน ปลูกมาเปลืองพื้นที่ เสียเวลารดน้ำต้นน้ำอีก เปลืองน้ำ ปลูกอันที่เรากินน่ะดีแล้ว ไหนเราไม่กินก็ไม่ต้องปลูก กระทงกระถินจอยไม่ชอบไง ก็เหมือนไอ้อะไรนะ ไอ้นี่เราอะทุกคน เขาเรียกไอ้ชะอมอะ ก็นานๆ กินที จอยจะมาปลูกให้เปลืองพื้นที่ทำไมเนาะ จอยไม่ปลูกอะ ซื้อเขากินเอา ง่ายดี ปีหนึ่งแทบจะไม่ได้กินด้วยซ้ำไปบางทีฮะ 10 ปีกินครั้งอย่างเงี้ย นี่จ้ะ วันนี้ก็คุยไปของจอยอย่างนี้แหละ นี่ เห็นไหม นี่ ได้เยอะอยู่เด้ดู ได้เยอะอยู่เนาะ นั่น อ่ะ กระชาก กระชาก กระชากเข้าไปอย่างนี้ละจ้า นี่จ้ะทุกคน มันก็มีอยู่ใต้ๆ อย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ค่อยอยากจะจับต้นมะเขือเท่าไหร่ มันตำมือ หนามมันน่ะ ลูกก็เน่า ติดลูก ลูกก็เน่าหมดอ่ะจ้ะทุกคน เก็บตรงนี้จ้ะ นี่ ได้เยอะอยู่ พูดถึงอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ได้เยอะอยู่จ้ะ แต่ได้แต่มะเขือ ไม่ได้กิน เกลี้ยง เกลี้ยงต้น มีแต่ใบตอนนี้ ช่วงหน้าหนาวก็พันดูใบ แล้วก็ใบร่วงทิ้งเน่าตาย เชื้อราขึ้นจ้ะ แดดมันส่องก็จะเห็นหน้าจอยสลัวสลัว เพราะว่าอันนี้เงาไอเนี่ยทุกคนนะ อยู่ใต้บ้านพักอุโมงค์ เนี่ย เก็บไปนะ ขึ้นฉ่ายไทยก็งามอยู่เด้อเพื่อนๆ มีขึ้นฉ่ายด้วย งามอยู่ เนี่ย ได้ นี่ประมาณนี้จ้ะเนี่ย เห็นไหม พอได้ พอได้ ชีมันร่วงมันก็จะขึ้นของมันเองอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ได้เนี่ย นี่ต้นผักชี นี่ก็ผักชีเนี่ย มันร่วงมันก็ขึ้น มันชอบอากาศเย็นๆ อะ ผักชีอะทุกคน นี่ก็โอ้โห ต้นไอ้ฟันสิงโตเนี่ย เนี่ยที่เอาไปแกง เอาไปแกง ขมอย่างกับขี้เหล็กอะ แต่ว่าเขามีอะไรนะ เขาเรียกไอ้เนี่ยเพื่อนๆ นะ มันมีประโยชน์มากมายจ้ะ แต่ว่าจอยไม่กิน จอยรู้สึกคัน ระคายคอ ระคายเคืองคอ เออ อย่างนั้นน่ะ นี่กำลังขึ้น ปล่อยมันไว้ นี่กับ นี่เห็นไหม ได้เยอะอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็อยู่ข้างนอกเห็นไหม เขาก็ทนหนาวอยู่ แต่เขาไม่โตแล้วเพื่อนๆ ไม่โตแล้ว เห็นไหมล่ะ แข็งอยู่นะ เอาไว้ให้พวกอะไรกินนะ ไอ้พวกไอ้เนี่ยกิน พวกตัวทากกิน ตัวหงตัวหอยทากอะจ้ะทุกคน มะเขือ พอเล็มได้สักลูกสองลูก ไม่เหลือแล้วจ้ะ นะ มันไม่เหลือแล้ว เขาดูใบเขาดิ นี่ เชื้อรากินหมดละ นะ จอยไม่ขนอะไรเข้าบ้านทั้งนั้นจ้ะ เข้าบ้านก็ตายคือเก่า นี่ไง ลูกนึงเนี่ย ที่บอกว่าเอาไว้ให้มันโต ให้มันโต มันโตที่ไหนแล้วเพื่อนๆ ไม่โตหรอก เนี่ย ผักมีแต่ผักแพวเนี่ย ชอบอากาศเย็นๆ ผักแพวนี่ โอ้ย งาม นี่มีสองกระถาง น้ำไม่ต้องรดก็บ่อย อันนี้จอยเอามาไว้ในนี้ นี่ ไอ้ผักชีใบเลื่อย ไม่รู้รอดไม่รอดก็ปล่อยเขาอะจ้ะ นี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน นี่หนอน นี่ผักแพวนี่มีอยู่สามกระถาง หนึ่งกระถาง สอง สาม ผักอันนี้ก็รอดหนาวอยู่จ้ะนะ นี่ ใบบัวบกจ้ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ได้เก็บเอาไปกินจ้ะ ไม่รู้จะกินเมนูอะไรเพื่อนๆ ยังไม่นึกอยากกินพวกเมี่ยง อะไรก็ยังไม่อยากจะ ลาบก็ยังไม่อยากจะกินนะจ๊ะ พอยามอยากจะกินก็ขี้เกียจเดินมาเก็บที่นี่นะ จอยนะ เนี่ยจ้ะ วันนี้ก็เก็บพริกได้ประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีให้เก็บแล้วจ้ะ สวนผักในอังกฤษก็จะเจอกันปีหน้านะเพื่อนๆ นะ ปีหน้า ปีนี้ก็หมดฤดูกาลปลูกมะเขือ ปลูกพริก พวกกะเพราโหระพานี่ก็ไม่มีแล้วจ้ะ รออย่างเดียวคือปีหน้าทุกคน โอ๊ย ผมก็ปิดหน้าปิดตาเลยเนี่ยฮะ นะ เห็นไหมล่ะ ทำคลิปไปก็บ่นไปเนี่ยจ้ะ นะ เก็บได้ประมาณนี้ก็เก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย